พี่ตีผมก่อนเถอะพี่เตะผมอะ
เอ้า
เกือบตาย พี่บุกบุกบุกทางนี้ไวเปล่าบุกห้องน้ำไวเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
นาย
ไปปะ
เรารับเรารับไหมเหรอ
เรารับเรารับ
รับเหรอ
นับเลยนับเลย
พี่แป้งเตะเขาออก
ไก่กา
ผมอยากพี่อ่ะ
สามสอง หนึ่ง เริ่ม
เรารับใช่ป่ะพี่
เรารับเรารับ
มาแล้ว พี่แป้งตีพี่มอสด้วย
เฮ้ยพี่รามินสวยเลยอ่ะ
พูดถึงไอ้แค่นั้นพูดถึงไอ้แค่นั้นวิ่งมายิงบีเร็วมากเลยนะรอบแรก
ไม่ มันมันได้โผล่
มันวิ่งมาเร็วเลย ตามจริงผมจะตายด้วยล่ะตามอย่าง
ห้องน้ำมีตัวป่ะ
อย่าตามจุด
พี่ต้นเราเรา
ห้องน้ำมีคนป่ะ
กล้าระเบิดมากล้าระเบิด
นายนายมาเป็นนี้หน่อย เป็นระเบิดพร้อมกันนะ
นายเราเหรอนาย
พี่วีมาเซตตรงนี้ตรงนั้นไม่ถึง
มันมันมันปามามันปามา
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
มามามาสาม สองหนึ่ง
ไม่โดน โดนอยู่ลูกเดียวสองลูกสามสี่ ห้าโดนห้าลูก
ผมเนี่ยปาไปห้าลูก
ตาย
เอ้ากลับกลับ
เฮ้ยไอ้กูได้เฉยเลยเฮีย
เอ้าไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ลึกเลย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  ลึกลึกลึก
ถอยถอยถอยไปเล่นหลังเต็นท์ถอยไปเล่นหลังเต็นท์
เล่นหลังเต็นท์เลยรับลึกเลย
เฮ้ยหลุดหลุด
เอ้า ไอ้เฮียได้เฉยเลยกูงงนึกว่าซอมบี้ตาย
ปึ้งปึ้งไอ้เหี้ยกูงงเลยเหี้ย
วิ่งหนีกันนะเตะเลย
เหี้ย ตายสอง
โคตรสวยจังหวะเมื่อกี้ โอมโอม
ไอ้เหี้ยกูก็งง
โอมมาอยู่กับผมโอม
หลุดว่ะ ตรงแป๊บ
ป้าตายสอง โคตรเทพเทพเจ้า
เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย
ใครยิง flare กันวะ
อย่าปาอย่าปาแหลก
แหลกแหลก
แต่มันชอบป่าโอ้
เกิดกลางทางเลย
โคตรสวยเมื่อกี้
เหี้ยดีแล้วกูไม่ตายตีดิ
เออแต่มันโดนได้ไงวะไอ้เหี้ยระเบิดพวกพี่อะปาไป
ตีดิตีดิ
เอ้าซุปเปอร์ดิว
เอ้า
สไนยิงดิสไนยิงดิสไนยิงดิ
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนข้างบนฝั่งนู้น
มันอยู่ไหนพี่
มองไม่เห็นแล้วนะ
ดิวไหนพี่
มีเฟซมันอยู่มีเฟซมันอยู่
ดิวไหนพี่ดิวไหน มีคนเสือกเหรอ
หยุดเกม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 ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยบีลงมาบีลงมา อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินเราอยู่ประจำจุดกันเลย
อันนี้มันอยู่บนหินนั่นนะเจอละใช่กระเป๋าแดงวะ
พี่พี่อันนี้อันนี้ใครยิงคนอื่นหรือว่าพวกกัน ฮัลโหล
ฮะ
อันนี้คนอื่นยิงเหรอ
เห็นว่าใครยิงไหนพี่
กลับมาต่อกลับมาต่อ
ยิงเลย
พี่บี
อืม
ใครยิงพี่
ซุปเปอร์ดิว
กายอยู่เฉยกายอยู่เฉย
ไม่มันคนทีมเราหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันมาเสือกแต่ว่ามันเสือกยิงพี่บีซะงั้น
กายไม่ต้องกายไม่ต้องวิ่งอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไอเคอะไรนั่นน่ะเคเออะไรไปอยู่ที่เดิมดิ
โอมไอโอม
โอมไปอยู่ที่เดิม แต่ไปวิ่งทำไมมันรู้มันมันดูจุดอยู่ เราค่อยวิ่งตอนมันไปดิ
โอมฟังดิ ไอโอม
ฮะ
มันเริ่มแล้ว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 
ฟัง
ครับ
พอพอ หาจุดแอบเลยหาจุดแอบดีๆเลย
แต่เราไม่เสีย first ใช่ไหมพี่
ตาย
เฟสต่อว่าระเบิดอะ
อ้าวอันนี้เริ่มเหมือนเดิม
เริ่มมาพี่เริ่มมา
อันนี้ไม่ได้หยุดเกมนะ
ไม่หยุดไม่หยุด
รอบนี้พี่ราแมนไม่ไม่ทำพิษเลยเอ้ยเอาแล้ว
ตาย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 
ทำพิษแล้ว
นี่ไง
โอ้ยูเอสอียังคือ
ตาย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 
สวย
อ๋อแล้วมันมาเริ่มใหม่ได้ไง
อยากใครบอกว่า
สวยตายหนึ่ง
ตายตายยูเอสอีแตก อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
เบียร์ตาย
เฮ้ยใครยิงวะ
เอ้าไอเฟียเอาไอเฟียยิงกู
ไอเปียอยู่สาม
ไอ้วีเอสยิงกูได้ไงอ่ะ
ไอเปียอยู่ซ้าย
ตายหนึ่ง
ไอเปีย
เอ้า
นอกแหละนอกแหละ
ไอเฟียตายยัง